สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า พ้อกับสาวปานอีกแล้ว พ้อกับสาวปานพาเพลินอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาทำงานจ้า ตามสไตล์เดิม เดี๋ยวถ่ายบ้านหลังนี้ให้เบิ่งเด้อจ้า สวนเขาเจ้างามๆ พี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ล่ะพี่น้อง หน่อไม้ที่มันเกิดแต่ปานมาเอาจ้า ได้กินนำบ้านหลังนี้ล่ะจ้า หน่อไม้ ได้เทิงแกง ได้เทิงอู โอ้ย มักคัก งามงามจ้า บ้านหลังนี้ เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาทำความสะอาดจ้า เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าบ้านเพิ่นบ่ได้ถ่ายดอกจ้า สิถ่ายเอาแต่สวน เบิ่งหน่อไม้มันขึ้น ปกติมันก็ขึ้นอยู่จั่งซี้ มันอันขึ้นสูงแล้วจ้า ตัวนี้กินบ่ได้ มาเอาบ่ทันพี่น้อง มื้อวานปานมาเอาได้ ปอกแล้วได้กะละมังหนึ่ง <laughs> ได้อูอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่ามาบ่ทัน เสียดาย เสียดาย แม่ดอกไม้งามงามจ้า มีวิวบ้านเพิ่น มีสระว่ายน้ำพร้อมจ้าพี่น้อง พู้นผู้บ่าวเห็นบ่จ้า อยู่ไกลๆ พู้น มื้อนี้เฮ็ดงานกับผู้บ่าวสองคน โอเค เดี๋ยวปานถ่ายเบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ ทำงานก่อนจ้า บ๊ายบาย โอเค oder nicht okay?
Okay.
Norbert, was machst du? Norbert, reden deine Sprache.
Ja.
Rumänien? Sag mal Rumänien. Hallo und so.
Hallo, in Rumänien ist speak hallo. Bună ziua.
<laughs> ผู้บ่าวก็เขินกล้องพี่น้องเบิ่งแหน่ โนแบทถอนหญ้า Ja, Norbert arbeiten. Guck mal. หญ้าหลายหลายพี่น้อง อันนี้จ้า นี่เห็นบ่นี่ นี่ ฮากยาวๆ เป็นหนามปักมือพร้อมเด้นี่ Voll Unkraut นะ โนแบทนะ Heute Bahn mit Norbert alleine hierนะ Santi mit Stefan an der Stelle. งามงามจ้า วิวข้างนอกพุ้นพี่น้อง บ้านเขาเจ้า โอเค โนแบท บ๊ายบาย สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า ปานได้หน่อไม้มาอีกแล้วจ้า ไปบ่ทันพี่น้องเอ้ย มันยาว มันขึ้นนั่น มันเป็นจนว่าเป็นแหนงยาวแล้วจ้า ไปบ่ทันเลย บักหลายหนึ่ง แต่เอาขนใส่รถถิ่มเบิดพี่น้อง ไปทำความสะอาดบ้านเขาเจ้า อยู่สวนเนาะจ้า หน่อไม้ หน่อไม้มันฝนตกพี่น้อง หน่อไม้เกิดดีจ้า ได้มาต้มได้เต็มหม้อเลยจ้า กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ดีใจจ้า ทำงานได้กินหน่อไม้ด้วย